สวัสดีครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงหวาย ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือน ตั้งแต่ตุลาคม 2564 ถึงมีนาคม 2565 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงหวาย ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลกุดจับ อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี มีหมู่บ้านในเขตรับผิดชอบจำนวน 6 หมู่บ้าน 7 ชุมชน 5 หมู่บ้านในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจับ และอีก 1 หมู่บ้านในเขตเทศบาลตำบลกุดจับ มีประชากรทั้งสิ้น 4,485 คน จำนวนหลังคาเรือน 1,021 หลังคาเรือน มีบุคลากรด้านสาธารณสุขจำนวน 7 ท่าน ทีมสหวิชาชีพ 4 ท่าน และลูกจ้างอีก 3 คน สำหรับ Best Practice นั้นนะครับ อันที่ 1 ของเราก็คือเรื่องของการดำเนินงานควบคุมและป้องกันโรคโควิด-19 ซึ่งในปัจจุบันนะครับ มีการดำเนินงานทั้งในเชิงรุกและเชิงรับ ในส่วนของเชิงรับ เมื่อมีผู้มารับบริการเดินทางมาที่รพ.สต.ก็จะมีเข้ามาประจำคลินิก ARIC ของเรานะครับ ซึ่งจะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่จะทำการซักประวัติและตรวจร่างกายของท่านนะครับ หากมีเกณฑ์ในการสัมผัสผู้ป่วย หรือเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ก็จะแนะนำให้ไปบริเวณจุดตรวจหาเชื้อโควิด-19 ซึ่งจะอยู่ทางด้านข้างนะครับ ใกล้จุดพักขยะติดเชื้อนะครับ โดยคนไข้สามารถที่จะขับรถเข้ามาได้เลย มาตรงบริเวณนี้นะครับสำหรับให้บริการในการตรวจสวอปในส่วนของ ATK นะครับ หากพบผลเป็นบวกก็จะนำเข้าสู่ระบบรายงานคือระบบโคฮอร์ตนะครับ เพื่อที่จะให้แพทย์ได้วินิจฉัยรักษาตัวแบบใดจะเป็น HI หรือ OI นะครับ
ไปหยังมาค่ะ
มื้อนี้มีอาการเป็นไข้แล้วก็เจ็บคอแหมจ้า
อ๋อ มีอาการเป็นไข้เจ็บคอเนาะ ไปทางพุ้นเด้อค่ะเด้อ
จ้า
ทางพุ้นเนาะ ไปนั่งอยู่ห้องเบอร์ 1 พุ้นเด้อค่ะเด้อ
เป็นหยังมาจ้าเมื่อนี้
เป็นไข้จ้า
มาพีเลยจ้า วัดอุณหภูมิเลย ได้อุณหภูมิเท่าใดจ้าเมื่อนี้
36.8จ้า
เมื่อนี้มีอาการอีหยังจ้า
มีไอไข้แล้วก็เจ็บคอจ้า มีเสมหะพร้อม
ได้ไปสัมผัสผู้ป่วยโควิดบ่
ไปร่วมงานศพอยู่หมู่หนึ่งน่ะจ้า
ไปร่วมงานศพเลยแม่นบ่
จ้า
ได้ไปสัมผัสผู้ป่วยโควิดบ่จ้า
ก็ไปกินข้าวร่วมกับเพิ่นล่ะจ้า
ไปกินมื้อใดจ้าผ่านมาจากมื้อแล้ว
ประมาณ5 มื้อแล้วจ้า
หามื้อโอ้ค่ะสันไปทา ย่างออกไปนี่ เห็นป้ายสีแดงๆไป เราก็ย่างไปนั่งทาตรวจ ATK แล้วจ้า
จ้า
เดี๋ยวคุณหมอสิออกไปตรวจ ATK ให้จ้า
จ้า
จ้า
สำหรับการดำเนินงาน ในส่วนของโควิด ที่เป็นเชิงรุก หากมีผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง หรือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย หรือกลุ่มสัมผัสเสี่ยงสูง เราจะแนะนำให้ทำการตรวจ ATK ก่อนเดินทางเข้าพื้นที่ หากผู้สัมผัสเสี่ยงสูง มีอาการเราก็จะทำการตรวจ ATK ให้ทันที แต่หากไม่มีอาการเราจะนัด ในวันที่ 5 เพื่อที่จะมาทำการตรวจ ATK และให้ดำเนินการกักตัวเพื่อเฝ้าระวังต่อไป สำหรับในส่วนของอสม.ผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย มีหน้าที่ในการเฝ้าระวังคนที่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ หากมีความเสี่ยง หรือ มาจากจังหวัดที่มีความเสี่ยง แนะนำให้คนที่เข้าพื้นที่ ได้ตรวจ ATK ทันที และซักประวัติเกี่ยวกับเรื่องของการรับวัคซีนด้วย ตลอดจนหากมีการพบการติดเชื้อ ก็จะมีการเฝ้าระวังการเข้าออก ตลอดจนการอำนวยความสะดวกเรื่องของการรับส่งยาให้กับผู้ป่วย หากเกิดกลุ่มก้อนการติดเชื้อในชุมชน หากมีการเกิดตั้งแต่ 5 รายขึ้นไป เราก็จะพิจารณาออกในส่วนของออก Active Case ในพื้นที่ทันที เพื่อค้นหาผู้ป่วยรายใหม่ให้เข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป ตลอดจนการวางมาตรการในการกักพื้นที่เพื่อที่จะเฝ้าระวัง ไม่ให้มีการ แพร่เชื้อออกจากชุมชนต่อไป จำกัดวงไม่ให้ไปวงที่ 2 วงที่ 3 เพื่อให้ครบ ในตลอดเวลา 21 วันเมื่อเกิดคลัสเตอร์ขึ้น สำหรับการดำเนินงาน ควบคุมและป้องกันโรคโควิด ตามหลัก 3P 1 Purpose คือวัตถุประสงค์คือการควบคุมไม่ให้เกิดการระบาดต่อเนื่องภายใน 21 วัน 2. Process คือกระบวนการให้มีกระบวนการที่ชัดเจน มีส่วนร่วมของทั้งผู้นำชุมชนและอสม.เพื่อที่จะจำกัดวงไม่ให้แพร่กระจายออกไป โดยเน้นการทำงานร่วมกันเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นต่างๆ มีส่วนร่วมการใช้เงินกองทุน หลักประกันสุขภาพมาใช้ในกระบวนการด้วย 3. Performance ผลลัพธ์พบว่าไม่มีการแพร่กระจายออกไปในวงที่ 2 และที่ 3 จึงมีความมั่นใจว่าสามารถที่จะควบคุมและจำกัดวงในการระบาดได้ต่อไป Best Practice อันที่ 2 ก็คือการดำเนินงาน COC การดูแลต่อเนื่องที่บ้าน สิ่งที่เราทำได้ก็คือการดูแลผู้ป่วย COC ในหลากหลายมิติ หลายกรณี และหลายอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับวัตถุประสงค์หรือ Purpose ในการดำเนินงาน COC คือการฟื้นฟูพยาธิสภาพของผู้ป่วย ให้มีพัฒนาการที่ดีขึ้นทั้งด้านร่างกาย ด้านจิตวิญญาณและสังคมที่ดีขึ้นสำหรับกระบวนการเราจะใช้ในส่วนของ Caregiver เป็นผู้ดูแลตลอดจน Caregiver มีความเข้มแข็งในการดำเนินงานภาคีเครือข่ายให้ความสำคัญ โดยเฉพาะกองทุนหลักประกันสุขภาพทั้งสองแห่ง คือทั้งในส่วนของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลกุดจับ ได้สนับสนุนงบประมาณ เรามี Caregiver ที่เข้มแข็งจำนวน 8 รายสำหรับผลลัพธ์สิ่งที่เกิดขึ้น ผู้ป่วยที่เป็น COC ทุกรายของเราได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่องสำหรับปัจจัยแห่งความสำเร็จในการดำเนินงานด้านสาธารณสุขในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงหวาย คือการที่ทุกคนร่วมแรงร่วมใจกัน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ในรพ.สต.ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง อสม.ผู้นำชุมชน กำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินงานทั้งในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลกุดจับ และเทศบาลตำบลกุดจับให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน สิ่งที่ภาคภูมิใจในการทำงานตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา หากไม่นับรวมถึงการที่จะสามารถควบคุมการแพร่กระจายของโรคโควิด -19 ได้แล้วนั้น ยังประกอบด้วยสิ่งที่ภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ป่วย COC ที่มีประวัติการได้รับบาดเจ็บด้านศีรษะ การประเมินของ COC ก็ไม่คิดว่าผู้ป่วยจะสามารถฟื้นคืนสภาพได้ โดยผู้ป่วยได้กลับมาอยู่บ้านและมี caregiver ได้ดูแลทำให้พัฒนาการในการช่วยเหลือตัวเองจากนอนบนเบาะ จนสามารถลุกนั่ง สามารถเดินและยืน ในปัจจุบันสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเอง และใช้ชีวิตตามปกติได้ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราในการดำเนินงานด้าน COC ผู้ป่วยสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ ตลอดจนพี่น้องประชาชนได้เห็นถึงความตั้งใจในการทำงาน ความมุ่งมั่น และจะทำงานด้านนี้ให้ดีที่สุด สมกับเราเป็นหนึ่งในการดำเนินงานในชุมชน ท้ายนี้ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดงหวาย ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวสาธารณสุข ในอำเภอกุดจับ และทั่วโลก ได้มีกำลังแรงใจในการทำงานต่อสู้กับโรคโควิด-19 หรือภัยอันตรายโรคภัยต่างๆ ข้างหน้า ขอทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ขอขอบคุณครับ